แล้วผมก็อยู่กับกลุ่มหลาย ๆ กลุ่ม จนผมได้รู้จักกลุ่ม Mini Bike Underground ผมก็เป็นสมาชิกในกลุ่มน้อง ๆ พอผมเริ่มรู้จักกลุ่มเรื่อย ๆ ผมก็รู้จักแต่งของ part ต่างๆ เราก็เลยอยากจะมีเหมือนเขาบ้าง เห็นแล้วมันสวยดีอะไรเงี้ย รถคันนี้ผมใส่ล้อก่อน แบรนด์ที่เขานิยมกันก็แบรนด์ Over Racing ตามไปด้วยซื้อ swing arm ปั๊มเบรกใส่ของเกล ปั๊มบนปั๊มล่างของจูกิกเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น คันนี้เป็น gen หนึ่ง สี่เกียร์ ผมก็ได้เติมให้มันเป็น ห้า เกียร์ ให้มันแรงหรือ smooth ขึ้นชุดเกียร์คิตาโกะ ตอนนั้นผมซื้อก็ไม่แพงมาก ตอนนี้แรแล้ว ตอนนี้น่าจะ สามหมื่นกว่า ตอนนั้นผมซื้อหมื่นต้นๆ ของผมใส่คิตาโกะสี่วาล์วหัวดอดลูก หกสิบสาม แรงขึ้นเลย เดิม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ตอนนี้ หนึ่งแปดหนึ่ง ซีซี ตอนแรกก็ไม่คิดจะแรง พวกน้องๆก็แรงกัน ผมก็เลยตามพวกน้องๆ โช้คหลังก็ใส่ในตอน โช้คหน้าก็เป็นไฮโปโป คิดว่าสุดอยู่พอสมควร top top แล้วกัน ราคาก็ top ด้วย <laughs> ส่วนในท่อก็ใส่เป็นของ Over กันสะบัดใช้ของมาติสของอิตาลี รถก็ประมาณแสนสี่ ของแต่งก็น่าจะสองเท่าของรถละกัน